ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้อม VR AUTOMATION นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการลงโปรแกรมนะครับ ตัว PLC นะครับ Mitsubishi FX 2N-20 MT นะครับ ตัวนี้มี 4 AD นะครับ แล้วก็ 2 DA นะครับ ตัวนี้เป็น Output Transistor นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น PLC board นะครับ ไม่ใช่ PLC ของแท้นะครับ ก็ใช้ GX Work 2 นะครับ หรือว่า GX Developer ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมต่อสายโหลดไว้แล้วนะครับ สายโหลดผมใช้คอม3นะครับ ต้องเช็คสายโหลดให้ดีนะครับ ก็ สายโหลดใช้ RS 422 นะครับ เพราะว่าคอมตัวนี้จะเป็น RS 422 นะครับ เป็นหัวนี้นะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ไปที่ GX Work 2 เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ไปที่ Online Read from PLC นะครับ แล้วก็เลือก PLC Type แล้วก็เลือก PLC Series นะครับ เป็น FX CPU นะครับ กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกคอมนะครับ ให้ตรงกับของท่านนะครับ ของผมเป็นคอม3นะครับ ของท่านต้องดูที่ตรง Device Manager ตรงนี้ นะครับ Device Manager วิธีการเข้านะครับ ไปที่ ตัว Start นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Manage นะครับ เข้า Manage เสร็จปุ๊บนะครับ เข้าไปตรง Device Manager นะครับ เข้าไปปุ๊บ เลือกคำว่า Port นะครับ พอร์ตตรงนี้กับพอร์ตตรงโปรแกรมนี้ต้องตรงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้กด Connection Test ครับ แบบนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็จะบอกPLC Series มาเรียบร้อยเลย กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้กดโอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการ select all ก็ได้นะครับ กด execute นะครับ มันจะทำการดึงโปรแกรมออกจาก PLC นะครับ ระหว่างรอนะครับ ตัว PLC ตัวนี้รองรับ Modbus RTU นะครับ RS485 นะครับ สามารถขับตัว Stepping Motor นะครับ ขับ Servo Motor ได้นะครับ ใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ตัวอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็น Analog นะครับ Analog Input นะครับ AD นะครับ มี 4 Channel แล้วก็ 2 Channel สำหรับ Analog DA นะครับ ทั้งคู่เป็น 0-10 โวลต์นะครับ ด้านนี้เป็น Input X นะครับ Input X ก็คือรับไฟ เป็น N ชนิดเป็น NPN นะครับ รับไฟลบนะครับ หรือลูกค้าเอาคอมไปจิ้ม X ได้เลยนะครับ ก็จะ มีสถานะทำงานนะครับ ส่วน output นะครับ output ก็เป็นชนิด NPN เหมือนกันนะครับ ก็คือให้ไฟลบออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผม รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างโหลด ระหว่างดึงโปรแกรมออกมานะครับ เนื่องจากเรากด select all เขาจะโหลดมาหมดเลยนะครับ ปุ่มนี้ก็จะมี start stop นะครับ start stop ปุ่มนี้จะเป็นoff กับ on นะครับ ก็ off จะ PLC ก็จะไม่รันนะครับ on PLC จะรันนะครับ การทำงานปกติก็คือรันกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้ามี error ก็จะมี error ติดนะครับ power มาติดนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นใส่แบบรางปีกนกได้เลยนะครับ ใช้รางปีกนกได้นะครับPLC ตัวนี้นะครับ โหลดเสร็จแล้วดึงโปรแกรมมาเสร็จแล้วนะครับ กดโค้ด ครับเรากดโค้ดอีกทีนะครับ ตัวโปรแกรมเขานะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรม POU นะครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ main นะครับ นี่โปรแกรมนะครับ มอนิเตอร์ทำยังไงนะครับ มอนิเตอร์ทำยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับ มอนิเตอร์ทำยังไงนะครับ เราไปตรงนี้นะครับ กดมอนิเตอร์ นะครับ วิธีมอนิเตอร์หรือว่าจะไปออนไลน์ก็ได้นะครับ ออนไลน์มอนิเตอร์ นะครับ แล้วก็ monitor mode นะครับ RD นี่คืออ่านค่าอนาล็อกมานะครับ RD อันนี้ของ K0 ก็คือ Channel 0 นะครับ Channel 1 Channel 2 Channel 3 นะครับ มีทั้งหมด 4 Channel นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ move length นะครับ อันนี้ analog out นะครับ WR3A ใช้ analog out นะครับ ตัวนี้เอาไว้ test output นะครับ ก็คือจะสั่ง Y ทุกตัว on นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สั่ง x0 นะครับ ผม force นะครับ กด shift enter นะครับ เนี่ยนะครับ output ออกทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีการโหลดและมอนิเตอร์นะครับ ถ้าจะเขียนโปรแกรมลงไปใน PLC ทำยังไงนะครับ ไปที่ออนไลน์นะครับ Write to PLC นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับต้อง ทางลูกค้าจะต้องการ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ write เราต้องมาทำการ connection test นะครับ ไปที่ connection destination ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ connection ตรงนี้นะครับ แล้วก็ test ให้ผ่านก่อนนะครับ บางทีลูกค้าเขียนโปรแกรมแล้วก็ต้องการลงนะครับ แต่ในที่นี้ผมดึงออกมาก่อน ซึ่งผมก็ทำการ test connection เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ลูกค้าลงไม่ได้ลูกค้าก็ต้องดูในส่วนนี้ด้วยนะครับ ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ online Write to PLC นะครับ Write to PLC ก็คือเป็นการลงโปรแกรมนะครับ เข้าไปใน PLC นะครับ จาก คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจาก ตัวโปรแกรมนะครับ ผมรันผ่านตัว Visual Component ผ่าน Visual Box นะครับ มันก็เหมือนแบบสื่อสารผ่าน Visual อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ใช้คอม3นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลอง online write อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วกดโปรแกรม นะครับ execute นะครับ กด stop PLC นะครับ เห็นไหมครับ ไฟรันเขาจะหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีโมท นะครับ เมื่อเขาลงเสร็จเขาจะถามเรานะครับว่าให้รันไหมเรากด yes นะครับ รันนะครับ หลังจากนั้นกดโค้ดนะครับ PLC รันก็จะกระพริบอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สาธิตวิธีการลงโปรแกรมในการดึงโปรแกรมนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์โปรแกรมนะครับ โดยใช้ GXwork2 นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถ ทักมาได้นะครับ ตามใต้คลิปลิงก์วิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ